สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเรือหลวงนฤเบศรแล้วครับ จะพาเด็กๆมาขึ้นเรือหลวงกันนะครับ ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เรือหลวงนฤเบศร
ก่อนจะขึ้นชมเรือหลวงนะครับ มีสินค้าให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เป็นของที่ระลึก
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศไว้ซื้อของนะครับ โอ้ เรือใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้ต้องไปทางขึ้นนะครับ ต้องไปจุดตรวจทางขึ้นตรงนู้นนะครับ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือหลวงกันนะครับ
เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ เป็นเรือธงและเรือบรรทุกอากาศยานลำแรก และลำเดียวของราชนาวีไทย ประจำการในส่วนกำลังรบของกองทัพเรือนะครับ เป็นเรือที่ต่อขึ้นจากประเทศสเปน
ขึ้นบนเรือแล้วนะครับ
อยู่บนเรือก็จะมีของที่ระลึกให้ซื้ออีกนะครับผม เลือกซื้อกันได้ตามความชอบกันเลย
ตรงนี้เป็นทางขึ้นนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยว
ชันนิดหนึ่งนะคะ พ่อดูนิชานะ
ทางขึ้นจะชันนะครับ ต้องระวังนิดนึง
ชั้นที่สอง ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นบนนะครับ
โอ้ยดูน้ำทะเลสิลูก
สวยมากเลยน้ำทะเล
โอ้ยดูน้ำทะเลลูกสวยไหมคะ ไม่เรือมันจอด โอ้เรือใช่ไหมคะโอ้ไปเรืออันนั้นก็น้ำโอเคไประวังนะ
สวยไหมนิชา สวยมาก ดูบรรยากาศนะครับสองทะเลน้ำใส เขียวขจีเลยฮะตรงนั้นจะมีเรืออีกหนึ่งลำ ตอนนี้เราจะขึ้นไปตรง ข้างบนกันครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับผม สวยมากเลยครับ ทะเลก็สวย ตรงนี้จะเป็นบนเรือนะครับแต่เป็นข้างล่างดู มองทะเลสวยงามมาก พาทุกท่านทุกคนดูนะครับ ตรงนี้เป็นขอบเรือนะครับ แม่น้ำใสมากเลย เนี่ยเดินเดินไปข้างบนเลย ช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงนะครับ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ แดดร้อนมากครับ
ไอ้โบนมันจะล้ม หันหลังหาพ่อพ่อปะ
จริงว่ะจริงกว่าฟ้าอีกฟ้าเป็นจริง
อ่ะจบยังเสียกเลย
ไปพอแล้วพ่อไป พอแล้วพ่อลูกร้อนแล้ว
ลงเลยเหรอ
ลงเลยค่ะ แล้วไปหารถเลยค่ะ
นี่เรือสี่เจ็ดหนึ่งนี่พาทุกคนมาชมบรรยากาศที่บนเรือหลวงจักรีนฤเบศรนะครับ ลมเย็นดีครับ อากาศร้อนนิดๆนะครับเพราะมันใกล้จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้ลงครับ จะไป เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับเป็นหาดน้ำใส ก่อนจะกลับนะครับให้ทุกท่านได้ชม บรรยากาศท้องทะเลบนเรือหลวงจักรีอีกรอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับมีโอกาสพาน้องๆมาเที่ยวได้เลย อ่ะเรากลับกันเลย ใกล้เที่ยงแล้วครับแดดร้อน ถ้าจะมาผมแนะนำมาช่วง สักเก้าโมงนะครับ แต่ตอนนี้เที่ยงแล้วครับแดดมันร้อนๆ อันนี้เป็นทางลงนะครับ บรรยากาศข้างล่าง
ตอนน้องสิใครอยู่บอกเขาบ่ได้เขาบ่ได้ถือหน้ากากเฮา เขาหน้ากากเฮา ถอดแม่ออกเออมันเป็นโรคลำแม่แบบใส่น้องแพ้เลยล่ะพี่ อีหลาอีแม่เอิญอีหลากับปากทั่ว เรื่องตัว ยาก
เป็น ของไปจากของน้ำก็มันกลับแล้วมันบ่ทันดอกเป็นของดิน คันรถขวางไปทัน
ดีเลย ดีเลย แม่ลูกเด้อน้องเดี๋ยวน้องเรียนได้มันมือก็เลยแท้ อืม เดี๋ยวพวกมันติดทะเลได้ยามันมือนั่นเนี่ย อืม ปึ๊ดไปเลยได้มันไปเหมือนมันหัวไหวโลด
ไปไปขึ้นรถไป
ครับกันแล้วครับ
เขามาแล้วหลบหลบพี่เขาก่อนหลบพี่เขา
กลับแล้วไปหาดน้ำใสกันต่อ
ปลาลูกโอยชิลูกเหรอ ไป
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม หวังว่าทุกท่านจะมีความสุข และเพลิดเพลินกับคลิป เที่ยวชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรกันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม หากชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ